ดีจ้าพี่น้อง พ้อกันกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆพื้นบ้านเราค่ะ ป่นปลา ป่นปลานิลกินกับต้มหน่อไม้กับยอดผักกระถินอ่อนพี่น้อง นี่ค่ะหน่อไม้ ปลานิลต้มค่ะ ต้มใส่น้ำปลาร้าใส่ตะไคร้ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ นี่ก็เป็นบักพริก กระเทียมหอมแดงค่ะ ต่อไปก็สิแกะเนื้อปลาก่อนค่ะ เนื้อปลาก็แกะเรียบร้อยแล้ว ก็สิมาตำพริกตำหอมแดงเลยค่ะ กระเทียมเลย ที่เราคั่วไว้ พริกแหลกกับปลาลงไปเลยค่ะ ตอนตับปลาแหลกแน่แล้ว น้ำต้มปลาร้าลงไปเลยค่ะ ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ผงชูรสลงไปค่ะ ชิมรสค่ะ เติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แล้วล่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ป่นปลานิล ป่นปลานิลกินกับต้มหน่อไม้กับยอดผักกระถินอ่อน ผักพื้นบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำเด้อ สวัสดีค่ะ